วอร์เรน บัฟเฟตต์ประกาศลงจากตำแหน่ง ceo ในวัย เก้าสิบสี่ ปี ปิดตำนาน หกสิบ ปี Berkshire Hathaway ถือเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการการเงินโลก วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนานวัย เก้าสิบสี่ ปี ประกาศแล้วว่าจะลงจากตำแหน่ง ceo ของ Berkshire Hathaway ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากบริหารอาณาจักรการลงทุนมายาวนานถึง หกสิบ ปี เขาจะส่งไม้ต่อให้กับเกรก อาเบล รองประธานบริษัทวัย หกสิบสอง ปี ผู้ดูแลธุรกิจที่ไม่ใช่ประกันภัยของกลุ่ม บัฟเฟตต์กล่าวว่าถึงเวลาแล้วและเกรกคือคนที่ใช่ นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในประวัติศาสตร์ของ Berkshire
การเปลี่ยนตัวผู้นำครั้งนี้อาจส่งแรงสะเทือนต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลก แล้วคุณล่ะ คิดว่าเกรก อาเบล จะสานต่อความยิ่งใหญ่ของบัฟเฟตต์ได้หรือไม่ และเมื่อบัฟเฟตต์วางมือ มูลค่าพรีเมียมของ Berkshire ยังอยู่หรือไม่ และนี่คือสิ่งที่ต้องติดตาม เพราะใครต่างก็รู้ว่าการถือหุ้น Berkshire เปรียบเหมือนการซื้อความเชี่ยวชาญของคนระดับตำนาน ไม่แน่ว่าบัฟเฟตต์อาจกลายเป็นชาลีมังเกอร์ของเกรก อาเบลก็เป็นได้ และนี่คือ สิบสอง ปรัชญาการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่นักลงทุนไทยควรรู้ เพราะนี่คือเคล็ดลับความสำเร็จตลอด หกสิบ ปี ข้อแรกก็คือ ราคากับคุณค่าไม่เหมือนกัน ราคาคือสิ่งที่คุณต้องจ่าย คุณค่าคือสิ่งที่คุณได้รับ บัฟเฟตต์มองหาบริษัทที่มีคุณภาพ แม้ไม่ใช่ราคาถูกที่สุด แต่ต้องมีมูลค่าที่แท้จริงสูงกว่าราคาหุ้น ข้อ สอง ห้ามขาดทุน คือกฎเหล็ก อย่าขาดทุน คือกฎข้อแรกและข้อที่สองของเขา แนวคิดนี้เชื่อมโยงกับการมี Margin of Safety เพื่อปกป้องเงินต้นของนักลงทุน ข้อ สาม เข้าใจธุรกิจก่อนลงทุน นักลงทุนเฉพาะในธุรกิจที่เข้าใจดี ปฏิเสธหุ้นเทคโนโลยีหลายตัว เพราะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ แม้จะดูน่าดึงดูดก็ตาม ข้อ สี่ คิดแบบเจ้าของมองระยะยาว ลงทุนระยะยาวคือหัวใจ บัฟเฟตต์ถือหุ้นดีๆ อย่างโคคาโคล่าและอเมริกันเอ็กซ์เพรสมานานหลายสิบปีไม่เน้นเก็งกำไร ข้อ ห้า ควบคุมอารมณ์ไม่ตามกระแส กลัวเมื่อคนอื่นโลภและโลภเมื่อคนอื่นกลัว ใช้ความกล้าหาญสวนทางกับตลาดในเวลาที่เหมาะสม ข้อ หก วิเคราะห์เชิงลึกก่อนตัดสินใจ ใช้ข้อมูลจริงเช่น อาร์ โอ อี ดี อี และการวิเคราะห์โหมดเพื่อประเมินคุณภาพธุรกิจ ไม่อิงเพียงอารมณ์หรือกระแส ข้อ เจ็ด ยอมรับผิดกล้าตัดขาด หากพบว่าธุรกิจเริ่มเปลี่ยนไปในทางลบ บัฟเฟตต์จะหยุดขุดหลุมและตัดใจขาย เช่นกรณีของหุ้น เฟรดดี้แม็ก แปด จริยธรรมต้องมาก่อน บัฟเฟตต์เลือกลงทุนเฉพาะธุรกิจที่มีผู้บริหารซื่อสัตย์ เพราะเชื่อว่าชื่อเสียงสร้างยากแต่พังง่าย เก้า ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แม้ร่ำรวย แต่ยังอยู่บ้านหลังเดิม กินอาหารง่ายๆ เพราะเชื่อว่าความสุขมาจากสิ่งที่รัก ไม่ใช่สิ่งหรูหรา ข้อ สิบ เรียนรู้ตลอดชีวิต ใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการอ่านหนังสือและรายงาน ถือว่าความรู้คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด ข้อ สิบเอ็ด เชื่อมั่นในอนาคตอเมริกา ไม่เคยเดิมพันกับอเมริกา เพราะเชื่อในศักยภาพระยะยาวของเศรษฐกิจสหรัฐ แม้ผ่านวิกฤตมากมาย และสุดท้ายข้อ สิบสอง ส่งต่อหลักการลงทุน เกรก อาเบล ผู้สืบทอดตำแหน่ง ceo ของ Berkshire ยึดมั่นในแนวคิดลงทุนเน้นคุณค่าแบบเดียวกัน เพื่อสืบทอดวิถีของบัฟเฟตต์ต่อไป บทเรียนจากบัฟเฟตต์สำหรับนักลงทุนไทย ไม่ว่าคุณจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือที่ใดในโลก หลักการเหล่านี้คือเครื่องมือที่มีค่า มองหาธุรกิจดี เข้าใจในสิ่งที่ลงทุน อดทนในระยะยาว ไม่หวั่นไหวกับตลาด เพราะความสำเร็จในการลงทุนไม่ได้อยู่ที่โชค แต่อยู่ที่วินัยและหลักการที่มั่นคง กดติดตามช่อง jimmy tampaidoo นะคะ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารความร้อนแรงจากโลกการเงิน